สวัสดีครับผม ก็มาพบกันแล้วครับกับผม บ่าวม่อน วิถีปักษ์ใต้ครับผม วันนี้ก็มาใช้ด่างทับทิมครับ แช่บ่อใหม่ นี่ราดผิวใหม่ครับวันนี้ ราดผิวพื้นใหม่ครับผม ขัดมันใหม่ สำหรับบ่อนี้นะครับ ก็มาแช่ด่างทับทิมไว้ก่อนวันนี้ ผมนี่ไม่ได้ไปซื้อสารส้มที ก็จะใช้สารส้มก็ได้ครับผม สำหรับแช่ปูน แช่ลดความเค็มของพื้นผิว ใช้หยวกกล้วยก็ได้ครับ แต่ว่าผมนี่ไม่ได้ไปซื้อสารส้มที หยวกกล้วยก็ไม่มีครับ วันนี้ก็มาแช่ด้วยด่างทับทิมครับผม ครับผม ผมละลายด่างทับทิมไว้ ใส่ขวดไว้แล้ว ก็ละลายน้ำผสมไว้แล้วครับ ก็ฉีดไปทั่วบ่อเลยครับผม ทีนี้เราก็จะคนให้ทั่วบ่อ ว่าต้องรีบเอาลูกกบมาปล่อยบ่อนี้ครับผม ก็จะมีหลายแบบนะครับ มีปูนขาวนี่ก็ใช้ได้ นี่นะครับผม แต่เดี๋ยวก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ นะครับ ด่างทับทิมนี่ ทำแบบนี้เลยครับผม ละลายน้ำครับ ใช้ได้เป็นปี ใส่ขวดไว้ สะดวกใช้แบบนี้ ครับผม คลิปนี้ก็ลาแต่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ